สวัสดีค่ะอยู่กับ SATANGZIIE นะคะ กับเกม The Sims 4 จ้าวู้ แล้วก็มาต่อกันเลยนะคะกับเจนนี่จากวง BlackPink นั่นเองนะคะก็ตามที่ตังได้บอกไว้ก็จะสร้างทั้งหมด 4 คนด้วยกันสร้างครบทั้งหมดเลยนะก็คลิปที่แล้วมานะก็มีลิซ่าโรเซ่นะก็อย่าลืมติดตามไปรับชมกันด้วยนะคะแล้วก็ อีกคลิปหนึ่งนะก็ตัวสุดท้ายนะก็จะเป็นจีซูนั่นเองก็อย่าลืมติดตามกันด้วยเช่นกันนะคะ ก็ ทั้งหมด4ตัวเนี่ยก็ <laughs> ตังสร้างตามสไตล์ของตังเนาะก็จะเป็นสไตล์ของตังนั่นแหละเพราะว่า ตัวเองก็สร้างไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะก็ต้องขออภัยกันด้วยนะคะ แล้วก็ไปติดตามชมกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเจนนี่จากวง BlackPink เนี่ยของพวกเรานะคะ ก็จะออกมาเป็นยังไงเนาะโอเค ไปดูกันเลย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเจนนี่จากวง BlackPink นั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เหมือนกันบ้างไหมเอ่ย เหมือนไม่เหมือนยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ การแต่งหน้าเนี่ยก็จะแต่งให้เจนนี่ออกมาเป็นสาวในลุคแซบนะคะ ก็รู้ๆกันอยู่นะว่าเจนนี่นางแซบเวอร์นะคะ แล้วก็ชอบมากเลยตอนที่นางแรปเนี่ยมันแบบมีพลังอะไรอย่างงี้ <laughs> แล้วก็การแต่งตัวเนี่ยก็จะแต่งให้ อยู่ในคอนเซปต์ whistle นะคะ เพราะว่าชอบมากเสื้อสวยแล้วก็ของเสริมมันมีจำกัดนะคะ ก็อาจจะไม่เหมือนบ้างก็ต้องขออภัยกันด้วยนะคะ โอเคเนาะ ถ้าเกิดถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe channel ตังด้วยนะคะ แล้วก็คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรต่อไปก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยก็ต้องเป็นคนสุดท้ายแล้วก็คือจีซูนั่นเองก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะสำหรับช่วงปิดเทอมนี้ตังก็จะพยายามอัพคลิปให้บ่อยๆนะคะ โอเคอย่าลืมติดตามกันด้วยนะ โอเค บ๊ายบาย